ออกจากคุกเล็กเนี่ยนะของชีวิตใช่ไหมถึงมารู้ว่าตรงนี้คือความปกติ นี่ก็คือเนี่ยคือความปกติที่แท้จริงแต่เป็นเพราะว่าเรามีเจอรี่เราก็เลยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นแล้วก็เรียกกามสุขแต่ที่จริงมันทนง่ายแค่นั้นเองอ่ะที่จริงมันไม่ปกติ เนี่ยคุณดูนะคะนี่คือความปกติที่แท้จริง ตรงนี้ ปกติที่แท้จริงก็คือว่า ขณะนั้นๆธาตุรู้หรือตัวใจของเราสามารถอยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย ถ้าคุณสามารถอยู่กับสามสิ่งนี้ได้มีสติอยู่กับฐานแล้วตรงนั้นคือความปกติที่แท้จริงตรงนี้คือความถูกต้องที่แท้จริงตรงนี้คือความยุติธรรมที่สุดเข้าใจไหมนะคะแต่เป็นเพราะเรามีเจอรี่พอมีเจอรี่ตรงนี้มันก็เริ่มเหวี่ยงพอเหวี่ยงออกมาตรงนี้มันก็ผิดปกติละนี่คือความผิดปกติแล้วผิดปกติที่เรียกว่าทุกข์ตรงนี้ทนยากอ่ะคุณดูหน้าตาของคนที่ผิดปกตินะนี่ผิดปกติไหมเห็นไหม นะคะหน้านี้ผิดปกติเนี่ยอันนี้เราคุ้นเคยใช่ไหมหน้าที่เนี่ยหน้านี้ก็คุ้นเคยมากนะน้องหมูเคยเป็นอย่างนี้ไหมคะ อ่ะเวลางอนคุณแม่ นะแม่ไม่ยอมให้เล่นเกมเนี่ยเจอรี่ข่าวเจอรี่ตัวอันนี้เจอรี่ตัวอะไรคะ
ไม่ยอมให้เล่นเกมบางแต่ว่าบางทีก็เรื่องอื่นนะคะ
ฮะ เรื่องอื่นเช่นเรื่องอะไรบ้างคะอะ
กดคนอื่น
โกรธคนอื่นใช่ใช่ไหมไม่ใช่โกรธคุณแม่คนเดียวหรอกใช่ดีโกรธเพื่อนอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยเจอรี่เจอรี่ดำนะคะน้องหมาก็มีเจอรี่ของเขา นะคะเนี่ยน้องหมาก็มีดูดูตาน้องหมาสิเห็นไหมเจอรี่น้องหมาเจอรี่ตัวอะไรนะ เจอรี่ตัวนี้ตัวงอนเลยตัวตัวสับสนตัวอะไรไม่รู้เขาจะเอาฉันไปทำอะไรอีกเนี่ยเอาไปตอนหรือเปล่าเนาะเนี่ยอันนี้เห็นชัดไหมนี่ก็เจอรี่น้องหมาตัวเซ็งเหมือนกับเซ็งเนี่ยเนี่ยเจอรี่ทั้งนั้นอ่ะมาดูความผิดปกติของเจอรี่สีชมพู นะคะเจอรี่สีชมพูเนี่ย คุณเห็นไหมหน้าตาอย่างนี้เราไม่สามารถบอกได้ถ้าคุณเนี่ยอยู่ในกลุ่มเนี่ยนะกลุ่มในโคตรปุถุชนคุณไม่สามารถพูดได้หรอกว่านี่คือหน้าของคนผิดปกติ คุณจะบอกว่าโอ้ยเขาเก่งจังเลยเขาโชคดีเนี่ยเขาได้ดีได้ดีนะใช่ไหมเนี่ยนิดเดียวเท่านั้นเองเขาได้มาง่ายๆร้อยล้านโดยไม่ต้องทำอะไรเลยเก่งชิบเป่งเลยนี่คือได้ดิบได้ดี เรามองไม่ออก ใช่ไหมมองไม่ออกว่านี่ไม่ใช่นี่คือหน้าของความผิดปกติในอีกลักษณะหนึ่ง นะคะเนี่ย นะคะเนี่ยเด็กๆนะคะ เด็กๆเนี่ยนะการละเล่นอะไรของเด็กเขาจำเป็นจะต้องมีเจอรี่สีชมพูให้เขาตรงนี้คือธรรมชาติเด็กแต่สิ่งที่สิ่งที่ควรสอนเหมือนกับเออเออน้องมิมี่นะคะคุณแม่คุณแม่ชื่ออันอันน่ารักไหมคุณแม่ชื่ออันอันคุณพ่อชื่อหลิงหลิงคุณลูกชื่อมิมี่กับน้องโมโม่ นะ แล้วแม่ อันอันเนี่ยก็สอนน้องมิมี่เนี่ยว่า เจอรี่สีชมพูนะคะดีนะเวลาที่มันมาก็สนุกกับมันได้แต่เจอรี่สีชมพูมันไม่ได้อยู่กับหนูตลอดเวลานะมันมาแล้วก็ไปเข้าใจไหมเนี่ยมันไม่ได้ถาวรใช่ไหมมันเป็นเรื่องชั่วคราวเท่านั้นเองแต่เด็กๆจำเป็นจะต้องมีเจอรี่สีชมพูให้เขาโดยเฉพาะการเล่นแบบ innocent อะไรพวกนี้ปล่อยให้เขาเล่นแล้วพ่อแม่ก็ควรที่จะนั่งกับเขานะคะแล้วสอนเขาว่าอ่ะเห็นไหมเจอรี่สีชมพูพวกนี้เดี๋ยวมันก็หายไปพอหายไปก็ยอมรับอ่ะเพราะนี่คือข้อเท็จจริงนะคะคือความจริงของธรรมชาติเรื่องของเจอรี่ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะก็ได้รับเอ่อเหรียญทองโอลิมปิกสามเหรียญที่ปักกิ่งนะคะสามเหรียญที่ปักกิ่งแล้วตอนหลังเนี่ยปีที่ลอนดอนนะคะเขาออกมาบอกว่าในช่วงนั้นเขานอนไม่หลับไปสามเดือนแม้เป็นเจอรี่สีชมพูนะเขาก็นอนไม่หลับไปสามเดือนเพราะเขาคิดตลอดเวลาเลยว่าวิถีชีวิตเขาต้องเปลี่ยนละคนคาดหวังเขาเยอะ คนคาดหวังเยอะแล้วถ้าฉันเนี่ยไม่ได้เก่งนะนะไอไอความสามารถของฉันเนี่ยนะมันมันเกิดเรียกว่าถดถอยอ่ะฉันคนจะเกลียดฉันไหมคนอะไรอย่างโอ้ยเขาคิดสารพัดเลยใช่ไหมนี่ก็คือเจอรี่สีชมพูก็ยังทำให้คนเนี่ยนอนไม่หลับเช่นกันพวกนี้สีชมพูแล้วคุณสังเกตไหมว่าสีชมพูเนี่ยนะอยู่กับเราสั้นกว่าใช่ไหม สั้นกว่าสีดำไอ้พวกนี้แป๊บๆมันก็หายไปละสีดำเนี่ยจะอยู่นานที่จริงมันก็ไม่ใช่ว่านานนะเพียงแต่ว่ามันออกไปแล้วมันเข้ามาอีกออกไปแล้วเข้ามาอีกออกแล้วเข้ามาอีกอย่างรวดเร็วมันก็เลยเหมือนกับเป็นแท่งเป็นก้อนอยู่ข้างใน นะคะอ่ะทีนี้มาดูเจอรี่ขาวเจอรี่ขาวก็คือความรู้ทางโลก นะคะความรู้ทางโลกเนี่ยปริญญาตรีโทเอกแต่เนี่ยอยู่ที่การอ่านทั้งสิ้นอ่านแล้วถ้าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเจอรี่นะคะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเจอรี่ล้วนเป็นเรื่องของอดีตทั้งสิ้น มันไม่ใช่ของจริงนะคะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเนี่ยแล้วจะเกิดทำให้เราเนี่ยนะเกิดสภาวะที่เอาหัวชนฝา หัวชนฝาฉันเก่งฉันถูกเธอผิดฉันรู้มากกว่าเธอสร้างอีโก้ขึ้นมานะคะเนี่ยสร้างอีโก้ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะพวกการ์ตูนเขาพยายามที่จะบอกว่าเรากำลังต้อนเด็กของเราอ่ะลูกหลานของเราเนี่ยเข้าไปสู่ระบบการศึกษาที่ทำให้เราโง่มากขึ้น โง่มากขึ้นเพราะตอนนี้โอ้โหตอนนี้นะเรื่องแฉเนี่ยนะโดยเฉพาะเรื่องโลกแบนโลกกลมเนี่ยนะ ยังไม่ได้ออกสื่อหลักหรอก แต่ถ้ามันออกแต่เรื่องนี้มันจะไม่หายไปง่ายๆไม่หายไปง่ายๆมันเรื่องพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนเลย นะคะแล้วก็เจอรี่ใส เจอรี่ใสก็เกี่ยวกับเนี่ยศาสนาเนี่ยนะทุกอย่างเลยที่เรียกว่านะ ยันหัวกระต่ายเลยล่ะนะยันอะไรเนี่ยอะไรกระต่ายขาเดียวแหละนะว่าของฉันดีกว่าของเธอ นะคะ ฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยคุณจะต้องรู้ว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติทั้งสิ้นทีนี้ต้องการให้ดูนะคะว่ามีความสุขมีคำว่าสุขซ้อนกันอยู่สองตัวคือกามสุขกับวิมุตติสุข สุขอันไหน มันเป็นอะไรยังไง กามสุขเปรียบเหมือนกับการได้กินขนมเค้กชิ้นโปรด ถ้าคุณได้กินขนมเค้กชิ้นโปรดคุณสุขไหมก็ต้องบอกว่าสุข ใช่ไหม ก็ต้องบอกว่าสุขฉะนั้นนี่คือลักษณะของความสุขที่เป็นกามสุขได้อะไรดังใจ แต่วิมุตติสุขเนี่ยมันเป็นความสุขที่เกิดจากการเอาออก นะคะเหมือนการถ่ายหนักถ่ายเบา นะคะถ่ายเบอร์หนึ่งเบอร์สองมันก็สุขอะแต่มันสุขคนละอย่างอะใช่ไหมทีนี้มันมาฟันธงเนี่ยกันตรงว่า ถ้าคุณไม่ได้กินขนมชิ้นโปรดคุณตายไหม คุณไม่ตายหรอกแต่ถ้าคุณไม่ถ่ายหนักถ่ายเบาคุณตายไหม วันหนึ่งอะถ้าคุณไม่ไปถ่ายเบาคุณก็ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม คุณตายได้ ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ ถ้าคุณเนี่ยไม่ได้กามสุขคุณไม่ตาย แต่ถ้าคุณไม่ได้วิมุตติสุขคุณตาย คุณตายได้เหรอภาพวันนั้นเนี่ยดิฉันเอามาใส่หรือเปล่า ใช่ไหม คือภาพที่เรียกว่าคนตายซากเนี่ยที่เนี่ยเนี่ยอยู่กับเนี่ยคือลักษณะคนเดินถนนนะตอนนี้เนี่ยเหมือนกับตายซาก เนี่ยนะห้อยอยู่กับไอ้เครื่องเล็กๆเครื่องนี้เนี่ยพยายามดูว่าใคร Facebook เข้ามาใคร ไลน์เข้ามาหาอะไรหรือเปล่ามีแค่นั้นเองตายซากแล้วมันไม่มีชีวิตชีวาอะไรเลย นะคะ แล้วก็แล้วก็เนี่ยเอาภาพนี้มาที่ฉันอยากจะใส่เข้าไปในหนังสือเล่มนึงคือพวกเราเนี่ยแม้เป็นปัญญาชนอะไรก็ตามก็ยังถูกปิดหูปิดตาโดยที่เราไม่รู้ตัว ในยุคนี้นะที่จริงเป็นยุคพิเศษที่แล้วก็ข้อเท็จจริงนะมากมายนะนะถูกปล่อยออกมาแต่การที่มันถูกปล่อยออกมาเนี่ยนะดิฉันยังคงเชื่อว่า กลุ่มคนสามัญต้องการ เขาต้องการเข้าใจไหมฉะนั้นเราไม่รู้เอเจนดาของเขาว่าเขาต้องการอะไร เราไม่รู้ว่าไพ่ใบต่อไปของเขาคืออะไร ใช่ไหม คือพวกไอ้พวกนี้มันของเขาอ่ะฉะนั้นวันดีคืนดีตื่นขึ้นมานะคุณไม่มีอินเทอร์เน็ตเข้า ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตเข้านะนะตัวใครตัวมันเลยถึงตรงนั้นเนี่ยคุณต้องรู้ว่าคุณต้องกลับบ้านเป็น คุณจะได้เปรียบที่สุดเลย นะคะฉะนั้นพวกที่เนี่ยเงินอะไรต่อทองเยอะๆอะไรโอ้ ทำงานแล้วคุณนั่งอิจฉาเขาคุณหยุดเลยหยุดการอิจฉาน้อยใจว่าตัวเองไม่เก่งอย่างนั้นหยุด พวกคุณเนี่ยนะจะกลายเป็นคนที่ควรถูกอิจฉาในอนาคตในลักษณะที่คุณกลุ้มไม่เป็นทุกข์ไม่เป็น ใช่ไหมทุกข์ไม่เป็นดิฉันไม่ได้เอาภาพนั้นเข้ามานะคะ ที่ฉันหมดแรงแล้วจบ หมดแรงกินกันก่อน เสียงเหนื่อย เหนื่อยโอเคค่ะ ขอบคุณ